สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้ผมจะมาเอา เขาเรียกอะไรอ่ะรีดนมแพะนะครับ รีดนมแพะ ให้ลูกหมาพรานกินนะครับผม โอเค เฮ้ยลืมเอาขวดไว้ก่อน รีบเก็บแต่ของตัวเอง น้อยใจเรื่องวันนี้ที่ได้เจอ ปัญหาของฉันกับเธอ ไม่ไม่พูด เรื่องเจ้าของ ทางตาไปก็ไม่ออก รีบเก็บมันของตัวเอง ไม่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  ได้ตัวแล้วครับ แม่แม่แม่ ลงมาลงมาลงมา รีบลงก่อน รู้จักหรือเปล่าครับนี่ตัวนี่ตัวอะไรครับ นี่คือแพะนะครับ เดี๋ยวผมจะมัดไว้ตรงนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะดิ้นนะครับ มานี่มานี่ เห็นไหมครับเพื่อนเพื่อน แม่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  ลิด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 นม หมด ได้แค่นี้ครับเพื่อนๆนมสดๆจากแพะ นี่ครับ ปิดฝาไว้ให้ ลูกหมาพรานครับ ตอนนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้วนะครับ นี่คือนมที่เรา ได้มานะครับรีดมาจาก แม่แพะนะครับ เดี๋ยวเราใช้อันนี้นะครับ ใช้ลิงก์กับ ขวดที่ผมตัดมานะครับก้อนมันนะครับ ทำเป็นถ้วยครับนี่ครับลูกหมาพรานผมครับ อืม นมที่ได้จากแม่แพะเมื่อกี้ครับ สดๆ โอเค มา อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ นี่กี่ซีซีแล้ว หายหมดแล้ว โอเคครับ มา มา อืม ตัวนี้ตัวแม่ ตัวแม่สองตัวนะครับ กินไปกี่ครั้งแล้ววะ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวผู้ครับ ผู้ ผู้ดำหางดอก ตีน ตีนขาวตัวเพิ่งไปใจไกลนะ อืม ตัวไหนล่ะ ตัวไหนเป็นตัวไหนล่ะ งามครับ งาม ลูกหมาผม สวยๆทั้งนั้น คนอื่นดูยังไม่รู้แต่ผมรู้ว่าสวยนะครับ ครับ ขนยาว มาขนยาว มาใจกล้า สู้ สู้สัตว์ใหญ่ ตัวนี้วันนั้นนี่ ขาดนมนี่เกือบตายนะครับ ตัวนี้ผอม แล้วก็ตามันเปิดนะครับ ไอ้พวกนี้ตาแตกหมด ตัวนี้ยังไม่แตกนะครับ ตอน ตอนแรก ผมเอานมให้มันกินประมาณ วันนี้ประมาณวันที่ห้าหรือว่าหกนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้ดูครับ แม่มันไม่มีนมครับ แล้วก็ไม่ยอมให้ลูกมันกิน มี มีนมน้อย แล้วก็มันไม่ให้นมลูกด้วยครับ กินดีๆกันลูก เออ เอา ตัวน้อยๆจะเนี่ยผสมบูรณ์เนี่ย ไงมามันจะเก่ง ตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวนี้ของผมผมจองตัวนี้ครับ ตัวที่โดนกัดหัวเมื่อวานนี่ครับ เมื่อคืนนี่ครับเอ้ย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  อย่าไปดูดของลับของพ่อ ของผมนี่ สีนี่หมดเลยนะครับ ถ้าใหญ่มามันจะออกสีเหลืองดำนะครับตัวนี้ครับ มันจะออกคล้ายๆเห็นก็ไม่ใช่นั่นนะครับ สีสวยมาก สีเหมือนต้นตำรับแหละ ทวดมันอะ นี่อ้วยมันเก่งขนาดเด้อตัวนี้ เพราะอ้วยมันน่ะเมื่อป่อ ตามันน่ะตามันเก่งขนาด สิบกว่าตัวครับ ขนาดบ้านผมบ่ใช่บ้าน นี่นะบ้านผมบ่เคยมีนะมัน มันเขียมนะ แต่ว่าติดกินแล้วก็ ผมมีพลาดอีกด้วยนะ แลนหืนสามสี่ตัว คืนก็ใหม่ก่อนมันก็ตึงเฮาหมดนะ จะได้มาจะนั่นนะครับ แต่เขาก็บอกเคยมีหมาเก่งๆจะนั่นเนาะ ตัวนี้เอ่อลูกลูกชายผมจองครับตัวนี้ครับ นี่ท้องขาวนี่หางดอก ไอ้ปูดอกนี่ดอกดอกขาวเยอะกว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวที่เขาไปพูดนี่ดอกนี่มันน้อยเดียวตัวนี้นัก ลูกผมจองตัวนี้ตัวนี้ออกมามันจะดำหน่อย มันจะดำกว่าตัวของผมตะกี้นะ ตัวนี้ออกมามันจะดำกว่าตัวนี้ แต่สีกับบักไข่ต่างกันนั่นเนาะมันต่างที่ต้องนี่ ขาวกับตีนขาวครับ เออสองตัวเนี้ยสองตัวนี้คล้ายกันเลย คล้ายๆกันเลยสองตัวนี้นะ ตัวนี้ขาวสูง บนเพศตัวนี้บ่มีตัวนี้ขาวตรงนี้ นี่ ลูกผมจ้องตัวนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกขี้ทำไมตรงนี้ แก้วที่สอง มา เอ้ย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  ตัวไหนยังไม่ได้กิน เอ้ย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  พ่อไม่มีนม อืม ปัดเตะเตะเตะเป็นหมูจะนี่เอาไปโละเอาไปป้าใส่หมูนี่มันคุขนาดนั้น ที่นี่น่าจะ เจียมันนี่ เอาทุกอย่างครับ ผสมผสม หมาที่สู้หมูพอง่ายๆครับขนยาวๆครับ ขนสั้นนี่บ่ใครสู้ มันไหลได้มันไหลตัวแต่น่ะแต่มันบ่สู้ หมูหมูล่นหนีก็ ตัวอยู่ในตัวตึงตัวบ่ไก่อะ ถ้าหมูสู้มันจะบ่สู้มันจะก้าน นี่หมาขนยาวครับ เอ้ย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  อืมอืม อันนี้กำลังกิน อันนี้ โอเคนี่นะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวผู้ ดู ตัวผู้ หางดอกดอกน้อยๆตีนกับขาวไปแค่นักแต่มันขาวต้องนี่ นี่ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ออกมาถ้าไงมามันจะ แดงจะเหลืองเนี่ยนะครับ มา มา อะไรก็ จะห้องคนเมืองมันจะห้องมา จะเหลืองกับจะเหลืองจะส้มจะส้มผสมมันน่ะ <laughs> สีคล้ายๆแม่มันน่ะ แล้วก็มัน ดำตั้งปลายๆเนี่ยขนมันน่ะ ตัวนี้วันนั้นเก็บ แล้วตามันกำลังแตกได้สองสามวันนี่ วันนั้นตามันเป็น คล้ายๆหนองแล้วก็มันตาปิดมัน หมูนี่ตาเปิดหมดแล้วตัวนี้ตาแบบแบบมันบ่เปิดเด้อ มันคล้ายๆมันจะตายเลยจ้ะน่ะผอมพอไข่รับละไข่รับละ กินอิ่มแล้วไข่รับละเดี๋ยวพอ ไอ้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  มันก็หูจ่าตรงนี้มันหูกำเปหูเงาก็อยากอะ มันหูใจกะ นี่ ตอนนี้ห้องชื่ออย่างดีตอนนี้ ดูลักษณะอย่างนี้ชื่ออะไรดีครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับหมาพวกนี้ ลูกลูกหมาพรานนี่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ นี่ตัวนี้ตัวแม่เหลืองขนาดตัวนี้ นี่ ตัวนี้ตัวแม่ ตัวนี้ตัวกี้มันก็นี่เออนี่แถม แถมตัวนี่ตัวขาว หางดอก แต่ว่ามันตีนมันบ่ขาวเต้าตัวนี้ ตัวนี้มันจะขาวกว่าทุกคน แต่พอพอบดีนี่มันคล้ายๆกันสองตัวนี้นะ ตัวที่ผมเออตัวที่ผมจะเก็บไว้คือตัวไหนวะ เออตัวนี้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  นี่แต่ว่าแม่มันครบนี่นี่ น่าจะแม่มันครบแล้วก็ผมมากับมาเลียดอองนี่ ตบแม่มันไปกำ ดู สีคล้ายๆเห็นครับ คล้ายๆอีเห็น ดู ตัวนี้สีนี่สวยสุดละ พูดถึงสีนะ หมานี่จะร้ายก็ร้ายเลยจะจะสีอย่างก็สีอย่างเลยนะนะจะเขาว่ามันจะ เอาอย่างก็เอาแต่หน่อย นี่ นี่ เล็บก็ดำหมด เล็บมันก็สีเดียวกันหมด ตัวนี้มันบ่มีลายขาว แต่ถ้ามันจะลายนี่คือมันลายแต่ๆเลยนะเขาว่า เลี้ยงหมา กับไอตัวที่มันบ่เหมือนหมูนั่นนะ ไอตัวที่น้อยที่สุดหรือว่าแค่ที่สุดนะตัวนั้นน่ะ ผมเลือกผมจะพอเลือกอย่างนี้นะแต่ถ้าไป ขอมาเขากับผมก็บ่ได้เลือกนะ เขาเอาฮื้อตัวไหนผมก็เอาตัวนั้นน่ะ อืมเห็นรับแล้วเด้อ ตัวนี้ตัวนี้กับตัวแม่ตัวนี้กับสีคล้ายๆตัวนี้ สีเดียวกันเลยเนี่ยนี่นะ นี่มันจะออกเหลืองกว่าตัวนี้หน่อย ตัวนี้ตัวตัวแม่อ้วนขนาดตัวนี้ นี่ตัวใหญ่ ไม่ว่าไปแล้วมันก็สูสีกันนะ ตัวนี้ตัวน้อยที่สุดนั้นนะตัวนี้นะแค่ที่สุด เออวันนั้นเหลือก็กระดูกนี่ จะตายนี่นะกินนมยังกินบ่ใครได้เลยเนี่ยมัน แลบลิ้นน้อยๆออกมาน้อยๆไม่ได้เนี่ย ดูหมาขนยาวนะนี่หมาสาววันขนตัวอีละ นี่ สวยสวยสวย เอ หมาใจกล้าน่ะหมาใจกล้าหมาหมาสู้หมาสู้สั้นในต้องขนยาวๆนี่นะครับ จากตำราที่ผมศึกษาจากผู้ใหญ่มาน่ะ แต่ผมดูแล้วก็จะนั่นน่ะหมาขนสั้นนี่มันสู้หมูแต่สู้แต่แต่มัน สู้มันสู้มันสู้ไหลบ่ได้มัน ถ้าหมูมันสู้หมานี่หมามันจะก้านเห็นนี่ งามขนาดนั้น โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ เอานมให้ลูกหมาพรานกิน ดูอิ่มแล้วไข่รับแล้ว อายุประมาณสามวัน โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ